ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่านิทานเรื่อง
ถ้าเขา จะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก
นะคะ มีหญิงชายคู่หนึ่ง
ถ้าเขาจะ
ซึ่ง
รักไม่ต้องทักเขาก็ทั
ได้รักกันมานานหลายปีดีดัก
ก จะพอแล้วก็พักดีกว่า
แต่ก็ไม่ทันได้แต่งงาน เพราะว่าผู้หญิง
อย่าไปเสี
คนนี้เขามีคนเข้ามาชอบแล้วขอแต่งงานภายในสามวัน
ยน้ำตา อีกเลย ถ้าเขา
ชอบกันรู้จักกันแค่สามวันก็ขอแต่งงานทันที
จะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก
ผู้ชายคนนี้ก็เสียใจมาก
ถ้าเขา จะ
กินเหล้า
รักไม่ต้องทักเขาก็ทั
เมาเสียใจจนร่างกายเผาผายผอม
ก เหนื่อยพอแล้วก็พัก
แล้วก็มีคนถามว่าเธออยากรู้ไหม
ดีกว่า
ว่าทำไมเจอถึง
อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา
ไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ คนนี้บอกอยากรู้อยากรู้มาก
ไม่เคย รั
ทำไมเหรอ
ก
เขาก็บอกว่าชาติปางก่อนน่ะ ผู้หญิงคนนี้นอนตายอยู่ชายหาด แต่เธอเดินมาเจอแล้วเธอก็เอาผ้าห่มให้
บอกตัวเองเปลี่ยนได้แล้
แล้วเธอก็จากไป
ว
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาก็มา เจอ ศพผู้หญิงคนนี้แล้วเขาก็ขุดหลุมให้อย่างดี ขุดแล้วก็ฝังให้อย่างดี เขาก็คือคู่กัน มาชาตินี้เขาก็เลยได้แต่งงานกัน เธอได้แค่ห่มผ้าแล้วเธอก็จากไป ส่วนเขาได้ขุดหลุมแล้วก็ฝัง ชาตินี้เขาก็เลยมาเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องเสียใจ เรื่องก็เป็นประการฉะนี้แล สวัสดีค่ะ